สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนสร้างพลังงานดีๆในชีวิตนะคะ ด้วยการเลือกสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขในทุกๆวันค่ะ เราจริงๆแล้วเราสามารถเลือกได้นะคะว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราจะทำอะไรนะคะนำไม่อยากให้เราเนี่ยหมกมุ่นกับการทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในทุกๆวันแบบซ้ำๆนะคะ และที่สำคัญคือถ้าสิ่งนั้นไม่มีความสุขเนี่ยลองค่ะ ลองเปลี่ยนใหม่ ลองคิดแบบใหม่ ลอง ลองหาอะไรทำดูใหม่ๆนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถมี activity อะไรได้เยอะแยะเลยค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่นำพึ่งเปลี่ยนจากการฝึกโยคะเนี่ย เจ็ดวันนะคะ ให้เหลือประมาณ สามวันหรือ ห้าวันต่อสัปดาห์ โดยที่ในวันที่นำว่างเนี่ย นำเอาไปเลือกว่ายน้ำ เอาไปเลือกเล่นโรลเลอร์เบลด เอาไปเลือกขี่จักรยาน หรือว่าทำคลิปที่เป็นสุขภาพหาคอนเทนต์ต่างๆทำ ทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันดึงความสามารถดึงศักยภาพของตัวเราเองออกมาค่ะ นำจะบอกว่าให้เราเนี่ยหาสิ่งนี้ของเราให้เจอจริงๆแล้วเราอ่ะ เราทุกคนน่ะมีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราอ่ะต้องหาเขาให้เจอเท่านั้นเอง และการที่เราจะหาเขาให้เจอได้เนี่ย เราต้องทำเริ่มทำนะคะ จากสิ่งที่เราทำแล้วเรารักที่จะทำเรามีความสุข เหมือนกับที่ทุกๆคนเนี่ยจะพยายามพูดว่าทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เป็น passion ของตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันใช่อะอะไรนะคะ เริ่มจากสิ่งแบบนี้ไปนะคะ เราทำได้ เราเลือกได้ชีวิตในทุกๆวันของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราเลือกที่เราจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ก็ได้นะคะ คราวนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่าถ้าเราเป็นคนที่เลือกได้อะเราก็เลือกในสิ่งที่เรามีความสุข เลือกในสิ่งที่สร้างพลังงานดีๆให้กับเรา เพราะสิ่งเนี้ยมันเข้ามาหาเราแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาตามเรานะคะ เขาจะเข้ามาตามเอง ทั้งสุขภาพที่ดี สุขภาพกายที่ดี สุขภาพใจที่ดี เงินหรือว่าสิ่งมีค่าต่างๆ หรือของที่เราต้องการเนี่ย เขาก็จะเข้ามาหาเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาพร้อมกับความสุขค่ะ ลองดูนะคะ เราสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเอง นำบอกทุกคนเลยว่าในทุกๆวันนี้ถ้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรไกล เลือกโฟกัส เลือกสิ่งที่เรามองหา อ่านข่าว เล่นโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่เลือกในสิ่งที่เราชอบจริงๆ สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คิดดูว่ามันใช่ไหมนะคะ นั่นคือเลือกโฟกัสในสิ่งที่ดี เลือกในสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข เลือกจริงๆ ถามใจตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรนะคะ และถ้ายิ่งเราเลือกในสิ่งที่ดีแล้วชีวิตในทุกๆด้านของเราก็จะดีตามค่ะ